สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ก็จะเอาเอ่อเครื่องสำอางแบรนด์หนึ่งนะคะ เป็นแบรนด์ของทางฝั่งเกาหลีนะ ซึ่งมันราคาถูกมากก็เลยเอออยากให้ทุกคนแบบว่าที่ยังลองเปิดใจกับเครื่องสำอางแบรนด์นี้ดูนะคะ คือมันถูกแล้วมันดีอ่ะ เราใช้มาประมาณรู้จักมาประมาณเป็นปีแล้วนะคะ ก็คิดอยู่นานว่าจะทำวิดีโอดีไหม เพราะว่าคนไทยชอบของแพงไงแล้วไม่รู้ว่าทำแล้วจะมีคนดูหรือเปล่าประมาณนั้นก็โอเค ถูกและดีช่วงนี้นะคะ ก็จะมีวิดีโอแต่งหน้าให้ดูด้วยนะ หลังจากที่พูดเสร็จนะคะ ก็เอามาให้ดูก่อนนี่นะคะ แบรนด์ของเขาเป็น odbo นะ ก็เป็นแบรนด์ที่แบบว่า เฮ้ย มันมันถูกแล้วมันดีอะนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทีละอย่างนะ เป็นช่วงนี้เราใช้อะไรของ odbo นะคะ ก็ซื้อใช้เองไม่ได้มีสปอนเซอร์หรือว่า ค่า Review นะ ก็คือใช้เองแล้วชอบประมาณนั้นนะคะ ก็อันแรกเลยเป็น แป้งนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้น ซึ่ง เราก็ลองแป้งแพงๆมาแล้วนะคะ แป้งแม็กทั้งผสมรองพื้นแล้วก็ไม่ผสมรองพื้น แป้งเนื้อหนักๆ เราจะไม่ไม่ชอบชอบแป้งแบบเบาๆ ไม่ต้องปกปิดดีก็ได้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ไม่ได้ปกปิดมากเท่าไหร่ ไม่ใช่แป้งเค้กค่ะ เป็นแป้งฝุ่นผสมรองพื้นนิดหน่อย ซึ่งจะต้องต้องลงคอนซีลเลอร์ลดลบรอยกระหรือว่ารอยสิวบ้างนะคะ ก็เราชอบ packaging มันมันแบบว่าหน้าตาดีแล้วก็ดูดูมีราคาดูแบบเป็นของแพงน่ายืมตังค์ประมาณนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูนะ ก็คือตลับมันน่ารักฟรุ้งฟริ้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันเป็นแป้งเนื้อเบาปกปิดปานกลางนะคะ ซึ่งแบบแป้งที่ดีมันก็ควรจะปกปิดริ้วรอยแล้วก็รูขุมขนทำให้หน้าเราเนียนขึ้นนะคะ โอเค ก็ปริมาณไม่เยอะนะ ดูลักษณะ ดูแบบ ตลับมันอ้วนกลม แต่ว่า <laughs> ตรงนี้นิดเดียวใช้ได้ไม่นาน โอเค ราคาคือจะพูดให้ฟังทั้งหมดนะคะ คือที่เราเอามา Review ให้ดูวันนี้นะคะ ก็คือแบบของราคาแบบหลักร้อยจริงๆ ก็คือหลักร้อยจริงๆ แต่ว่าเฮ้ย คุณภาพแบบไฮโซมาก พูดพูดเลยนะ ก็อันนี้จะเป็นมีกระจก แล้วก็มีพับ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเขาใส่ใจในการทำมากๆ คือมันไม่ได้ทำแบบถูๆไถๆเพื่อเอาเงินเราอย่างเดียวอะค่ะ ก็คือถูกแล้วมันก็ดีอะบอกตรงนะ ก็คือมีพับให้ แล้วก็มีอ่ามีรูระบายอากาศตรงนี้ คือใหญ่ๆอะเหมือนกับใส่ใจพับของของเขานะคะว่าเออมันควรจะมีแบบ ที่ระบายอากาศค่อนข้างดีอะโปร่งโล่งสบายประมาณนี้นะคะ โอเคละอันนี้คือสิ่งที่เราชอบนะคะ ก็มีหลายสีนะ ส่วนใหญ่ก็จะถามกันว่าแบรนด์นี้ไปซื้อที่ไหนก็ซื้อที่ ร้านเครื่องสำอางทั่วๆไปหรือว่าร้านเอ่อ EVEANDBOY ก็มีขายค่ะ โอเค อีกอันนึง อันนี้แบบโคตราชอบมากๆ คือดีสุดๆอ่ะ ตอนแรกเราก็อยากได้มากเลยนะ โอเค เดี๋ยวให้ดูชัดๆ ก็คือเห็นของแบรนด์เอ่อ Makeup Revolution นะคะ ก็แบบอันนั้น ห้าร้อย ห้าร้อย น่าจะ ห้าร้อยเก้าสิบ คืออยากได้มานานมากๆเลย แล้วพอเจอสิ่งนี้ เฮ้ย เอาอันนี้ก็ได้นะ คือถูกและดี คือแบบเดี๋ยวให้ดูนะ ตลับแบบหน้าตาดี <laughs> น่ายืมเงินอีกแล้ว ก็คือมันเป็นตลับอย่างเงี้ยค่ะนะ โอเค คือถ้าใครชอบแบบแต่งหน้าประมาณแบบเงาเงาโทนแบบเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย น่าจะชอบแบรนด์นี้นะ สไตล์แบบเกาหลีประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้คือแบบโอ้ย คือแบบ pigment นี่มันแบบสุดยอดจริงๆค่ะ ก็คือแบบ ดูสิเหมือนของแพง มีราคามากนะ เอาไว้แบบใช้เฉพาะจุดออกงานหรือว่าแบบที่ที่อยู่ในห้องแอร์ที่ไม่ได้แบบร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไฮไลท์เนาะ ไฮไลท์หน้าพุ่งอะไรอย่างงี้นะคะ อ๋อ เราเลือกสีมันจะเป็นสีโทนแบบ ชมพูกับทองอะ ใช้ปนปนวนๆกัน เดี๋ยวจะแต่งให้ดูนะ คืออันนี้แบบเฮ้ยสุดยอดมากราคาหลักร้อย ใครจะเชื่อว่าราคาหลักร้อยมันจะมีของดีก็ อยากให้ลองกันจริงๆค่ะ อีกอันนึงที่แบบชอบมากสุดๆจริงๆนะ คือปกติก็ใช้แต่ Mascara ถูกๆแหละ เพราะว่า Mascara แบบ สองเดือนก็ทิ้งแล้วก็ไม่รู้จะใช้แพงทำไม อันนี้เป็น odbo สองด้านนะคะ ก็คือแบบอีกด้านหนึ่งเขาจะมีชื่อชื่อบอกชัดเจนนะ แต่ละด้าน เวลาเราใช้นะคะ แล้วก็มันจะมีแบบขนตาบนขนตาล่างไง คือปัดง่ายมาก และก็ Mascara ที่ดีมันก็ไม่ควรจะเยิ้มแต่ล้างออกง่าย ก็คือว่าระหว่างวันอะมันแบบ มันไม่แพนด้าตรงเนี้ย มันไม่ไหลลงมาแต่มันล้างออกง่าย ใช้เอ่อ eye remover นะคะ เช็ดล้างออกง่ายนะ โอเค คือเวลาปัดเนี่ยมันเรียงเส้นขึ้นไปเลยอะ ประมาณนี้ อะ อย่างเงี้ย ราคาหลักร้อยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอันนี้ อันนี้แบบว่า <laughs> ชอบมากๆเลย คือเราเป็นคนที่ขนตาล่างนี่แทบจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยเห็นนะคะ พอปัดอันนี้แล้วมันชัดเจน และที่สำคัญคือ มันไม่เลอะขอบตาล่างเวลาปัดนะ อันเล็กกระจิ๋วหลิวแค่นี้ คือเล็กมากๆ แต่ว่าปัดแล้วมันเด้งมาก ทั้งยาวทั้งหนา ยิ่งปัดยิ่งหนายิ่งยาวยิ่งดีนะ โอเค ประมาณนั้น ที่ชอบนะ แล้วก็อีกอันนึงก็ชอบก็คือโคตาระดำ ดำสนิทเลย อันนี้ odbo อ่า อายไลเนอร์สี อ่า กระป๋องสีแดงนี่แหละ เขาเรียกแท่งสีแดงเนาะ โอเค ประมาณนี้ คือแบบโคตรดำเลย แล้วกรีดง่าย ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะคะ ก็ประมาณนี้ได้เส้นคมชัด ชัดเจน ไม่ไหลเยิ้มระหว่างวันก็คือ เอ่อ ใช้ eye remove ล้างนั่นแหละ เช็ด คือมันก็ออกแล้วนะคะ โอเค กรีดง่าย อันนี้นะ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้ก็ชอบอีกแล้ว ก็คือแบบ เป็นที่เขียนคิ้วของ odbo แหละ ลักษณะมันเป็นหัว หัวหยดน้ำแหละ หัวตัดนั่นแหละเนาะ ก็คือมันเป็นที่เขียนคิ้วเนื้อ เนื้อครีมอ่ะ มัน มันติดดี แล้วมันก็เขียนง่ายคล้ายๆของ อี ทู ดี แหละเนาะ อันนี้ก็ชอบ และอีกอันนึง อันเนี้ยจะเป็นที่เขียนขอบตา อ่า odbo นะ ซึ่งเรามีความรู้สึกว่าเขาใส่ใจในการผลิต ใส่ใจแบบพวกเราคน คนใช้นะคะ ก็คือยังไงรู้ไหม เอ่อ คือเราไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนเขาทำอะไรอย่างนี้ไง คือมันถูกอะราคาแท่งละร้อยอะไรอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยมันเป็นที่เหลาให้มันแหลมๆอะ เออ เวลาเราใช้ เราใช้ที่เขียนขอบตาไปสักพักหนึ่งมันจะทู่ๆใช่ไหมมันไม่แหลมอันเนี้ยเราใช้ไปสามครั้งแล้วมันจะทู่ๆใช่ไหมเราก็เอามาเหลาตรงนี้ให้มันแบบ เออแหลมๆประมาณนั้นนะนะดีอันนี้เป็นอ่าที่เขียนขอบตาสีดำซึ่ง มันไม่เยิ้มไม่แพนด้าระหว่างวันนะแล้วก็ล้างออกง่ายคือเวลาล้างมันไม่ไหลเยิ้มลงมาข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยดีแล้วก็มีอ่า มีตัวทำ smoky หรือว่าทำให้มันแบบขอบตามันฟุ้งๆอะไรอย่างเงี้ยฟองน้ำฟองน้ำอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยดีไม่ต้องเหลาด้วยชอบมากและอีกอันนึงก็เอ่อเป็นสีขาวสีขาวก็จะออกมาคล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันนะคะก็จะเป็นแบบ เอ่อวาวๆมุกๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวลาแต่งหน้าแบบสไตล์นี้เราว่านะก็คืออย่า อย่าแต่งให้วาวไปหมดเลยก็คืออ่าอย่างอย่างวันนี้เราแต่งแต่งตาแบบ smoky ก็จริงแต่ว่าไม่มี shimmer นะคะเป็นเนื้อ matte ข้างบนนี่ matte ส่วนตรงอื่นเนี่ยปากก็จะเป็น matte ส่วนตรงอื่นก็จะเป็นวาวๆนิดนึงขอบตาอย่างอย่างตาเงี้ยก็มาเขียนหัวตาอะไรเงี้ยซึ่ง อย่าอย่าคิดว่าเป็นคือใช้แล้วมันมันไม่มีใครคิดว่าเรามีขี้ตาไงโอเคมันเป็นแบบเอ่อดินสอเขียนขอบตาที่ดีมันควรจะเขียนออกมาแล้วสีชัดเจนอย่างนี้เลยนะก็คือนิ่มมันจะแบบไม่ทำให้ขอบตาเราระคายเคืองอะไรเงี้ยมันไม่มี shimmer มันเป็นเงาเงามุกมุกซึ่งตัวนี้ใช้แล้วเหมือนคล้ายๆของ มิลเล่นะโอเคมันติดดีทั้งวันเลยล่ะแนะนำเลยนะโอเคก็โอเคก็ไปดูวิดีโอแต่งหน้าเลยค่ะ